ไปติดตามเรื่องของน้องนะโมบ้างดีกว่ารอมา6
ครับ
เดือนในที่สุดก็ได้เข้ารับการผ่าตัดแล้ว
ยังจำกันได้ไหมครับน้องนะโมนะครับเด็กวัย6
ค่ะ
เดือนนะฮะที่รอคอยการผ่าตัดปลูกถ่ายอวัยวะเพื่อเปลี่ยนตับนะฮะเป็นเด็กทารกวัย11 เดือนนะฮะ
ค่ะ
รอคอยมา6 เดือนป่วยเป็นโรคตับแข็งนะครับแล้วก็ทำให้ร่างกายของน้องนโมเนี่ยนะฮะมีสภาพที่ท้องบวมนะฮะตัวแล้วก็ตาเหลือง ต้องได้รับการรักษาอย่างเร่งด่วน
ค่ะ
แต่ว่าคุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยถูกควบคุมตัวอยู่ในเรือนจำที่จังหวัดลพบุรีนะครับแล้วก็ที่สุดแล้วก็ได้รับการติดต่อประสานจนสามารถที่จะให้คุณพ่อคุณแม่ออกมาปลูกถ่ายอวัยวะเปลี่ยนตับให้กับลูกชายได้ทีแรกจะใช้ของคุณพ่อแต่ว่าตอนหลังมีปัญหาเรื่องร่างกายก็เลยไปใช้ของคุณแม่แทนนะครับและน้องนะโมนะครับที่วันนี้อยู่ในวัย1
ค่ะ
ขวบ 5 เดือนได้รับการผ่าตัดปลูกถ่ายอวัยวะเพื่อเปลี่ยนตับเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อวันที่16 ตุลาคมที่ผ่านมานะฮะแต่ว่าตอนนี้ก็ยังต้องรอนะครับเพื่อที่จะรอดูความสมบูรณ์นะครับของร่างกายบาดแผลต่างๆจากการผ่าตัดเพื่อจะตรวจดูว่ามีภาวะแทรกซ้อนหรือไม่ต้องดูภูมิคุ้มกันของน้องนะโมด้วยนะครับตอนนี้ยังอยู่ในการดูแลของแพทย์อยู่นะครับ คุณแม่ถ้าแข็งแรงแล้วก็จะต้องถูกส่งตัวกลับไปที่เรือนจำเหมือนเดิมนะครับ